สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ฟ้าค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้ามีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ ก็คือไส้กรอง สปีดเมท ไส้กรองนี้เขาดียังไง แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง ตามฟ้ามาเลยค่ะ ไส้กรอง สปีดเมท ไส้กรองนำเข้ายอดขายดีอันดับหนึ่งจากเกาหลี เป็น OE แท้ติดรถยนต์ชั้นนำด้วย แถมยังมีวาล์วบายพาสที่จะช่วยในยามที่ไส้กรองของเราเนี่ยอุดตัน เนื่องจากไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ และขอบอกว่าวาล์วบายพาสตัวนี้นะคะทำจากวัสดุเทฟลอน ซึ่งไม่ก่อให้เกิดสนิมแน่นอนค่ะ อ่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังได้รับมาตรฐานกระบวนการผลิต ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ค่ะ หน้าที่ของไส้กรองน้ำมันเครื่อง ช่วยดักจับสิ่งสกปรก เช่น ฝุ่นผง เขม่าจากการเผาไหม้ และเศษโลหะเล็กๆ จากการเสียดสี ช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ อันเนื่องมาจากสิ่งสกปรกที่ปะปนมาในน้ำมันเครื่องค่ะ อ่า และอย่าลืมนะคะ ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะ วันนี้ฟ้าจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง สปีดเมท จากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ เปิดฝาที่เติมน้ำมันเครื่องออก พร้อมดึงเหล็กวัด ใช้ประแจพร้อมบล็อกช่วยถอด ไขไส้กรองน้ำมันเครื่องเดิมออก แต่ต้องระวังน้ำมันที่ค้างอยู่ในกรองด้วยนะคะ ข้อควรแนะนำ ไม่ควรเปลี่ยนไส้กรองตอนที่น้ำมันเครื่องยังร้อนอยู่ และควรหาภาชนะมารองรับ เพื่อไม่ให้หกเลอะเทอะด้วยค่ะ หลังจากนั้นให้หมุนไส้กรองใหม่เข้าไปแทน โดยไม่ต้องใช้ประแจนะคะ แต่ต้องระวังค่ะ อย่าหมุนให้แน่นหรือหลวมเกินไป เพราะอาจจะทำให้น้ำมันเครื่องรั่วได้ค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเห็นไหมล่ะคะว่าง่ายนิดเดียว เปลี่ยนไส้กรองรถยนต์ครั้งหน้า นึกถึง สปีดเมท นะคะ สปีดเมท ไส้กรองรถยนต์ยอดขายอันดับหนึ่งจากเกาหลี